ให้พุงปลามันเลือกเองกันนั้นไม่ต้องไปเลือกให้มันล่ะ
เดี๋ยวข้าจะเลือกให้เอง
เข้าใจไหมที่พูดเนี่ย
ครับครับ
ไป
โอเค
ไอ้ทน
โอเคจ้า
แกไปตามผู้ชายในหมู่บ้านไอ้ฟิลครับแกไปตามพุงปลาบอกแต่งตัวสวยๆออกมา
โอเคครับคุณหญิง
ไป แหมต่อหน้าคนใช้นะเอาใหญ่เลยนะ ขอโทษเดี๋ยวนี้
ครับ
คุณหนูมาแล้วจ้า
พุงปลา พ่อเขาจะหาแฟนให้หนูหนูจะว่ายังไง
ได้ค่ะได้หมดเลยชอบ
เหมือนแม่มันไม่มีผิดเลย
หนูก็เลือกเองเลยนะลูกชอบคนไหนก็เอาคนนั้นได้เลย
โอเค
ไม่ต้องไปตามใจพ่อเยอะ
พ่อกำลังจ๋าคนแรกมาแล้วจ้ะ
อืม